ค่ะวันนี้
ครับผม
ได้แบบเหมือนแถลงข่าวเปิดเพลงใหม่ของตัวเองแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึก
โห ตื่นเต้นมากครับผมตอนก่อนขึ้นเวทีคือเอาจริงๆเมื่อคืนก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าเราตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆเลยครับทั้งตัวผมทั้งตัวทีมงานสตูดิโอแล้วก็ทั้งพี่เบนซ์โปรดิวเซอร์พี่เน็ตที่ทำ production ด้วยก็ตื่นเต้นกันมากๆเลยครับผม ก็ ยังไม่ได้ดู feedback เลยตอนเนี้ย
เรามีส่วนร่วมกับ
โหน่าจะเรียกว่าอยู่ในทุกขั้นตอนเลยครับผมตั้งแต่ตอนวางคอนเซปต์เพลงอัดเพลงอันแน่นอนเพราะเพลงผม <laughs> อัดเพลงครับแล้วก็ไปนั่งดูพวกเครื่องดนตรีด้วยว่าเราควรจะใช้เครื่องดนตรีไหนดีหรือว่าเป็นแนวเพลงไหนดีครับผมแล้วก็ตัวคอนเซปต์ MV ก็เหมือนกันก็เข้าประชุมตลอดครับแล้วก็บอกพี่เน็ตแหละว่าอยากได้คอนเซปต์ยังไงบ้างอย่างเมื่อกี้ที่ตอนสัมภาษณ์ไปอ่ะตอนแรก ที่เป็น reference นะอยากได้เป็นเหมือน palette ของ IU ครับผมแต่ว่าก็ได้มาเป็นแบบนี้เลย <laughs> ก็ขอบคุณพี่เน็ตครับที่ได้ทำมายิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับผม
ถูกใจไหมคะพอออกมาแล้วทั้ง MV ทั้งเพลงเลย
โอ้ยถูกใจมากถูกใจมากแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าผลงานซิงเกิลหน้าเนี่ยยิ่งต้องทำให้มันปังกว่านี้ทำให้แบบยิ่งใหญ่กว่านี้ครับผม
พูดอย่างนี้แล้วแสดงว่าจะต้องมีซิงเกิลต่อๆไปอีกเรื่อย
โอ้ยแน่นอนครับตอนนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณช่วง week นี้เดี๋ยวจะเริ่มประชุมซิงเกิล2แล้ว
ๆอืม
ครับผม
เราต้องฝึกฝนตัวเองยังไงบ้างคะถึงจะก้าวมาสู่การเป็นนักร้องเต็มตัว
อย่าง
โอ้ก็จากตอนแรกเนี่ยเราเป็นนักแสดงใช่ไหมครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำงานกับบทก็คือพอเวลาได้บทของซีรีส์มาเนี่ยเราจะต้องมาเวิร์กช็อปตัวละครต้องเอา character เนี่ยมาดูว่าเราต้องปรับปรุงยังไงบ้างต้องมีการเล่นแต่ละซีนยังไงบ้างแต่พอมีพวกนักร้องกับมีเรื่องเต้นด้วยทำให้เราต้องเรียนเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยครับใน1 week อย่างช่วงหยุดที่ผ่านมาเนี่ยใน1 week คือผมจะต้องเรียนเต้นประมาณ3วันเรียนร้องประมาณ2วันครับแล้วพอช่วงนี้แบบพอเริ่มงานเริ่มกลับมาก็จะมีเบรกบ้างหรือแบบอย่างเต้น2วันร้องเพลง1วันคอยให้คุณครูเนี่ยคอย recheck ตลอดว่าเราเป็นยังไงบ้างครับ
ถือว่าเรื่องเต้นเป็นเรื่องยากสำหรับเรา
ยากเต้นไม่ค่อยได้เลยตอนนี้ก็โดนคุณครูดุอยู่มีคุณครูก็มาครับครูไก่จากฮาเลมเชคครับผมเป็นคุณครูสอนเต้นของผมเองก็ ต้องฝึกเยอะเลยครับเรื่องเต้นคือต้องฝึกเยอะๆเลยครับ
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะเรื่องเต้นเราฝึกแล้วเรียนแล้ว
<laughs> จากศูนย์เป็นสองแล้วกันตอนนี้
โอ้โห
อีกยาวไกลเลยครับเรื่องเต้น
แล้วเหมือนเราต้องพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะเพื่อที่จะแบบต่อยอดตัวเองในวงการ
ใช่ก็เรื่องการต่อยอดงานด้วยแล้วก็ หลักๆผมรู้สึกว่าการพัฒนาตัวเองมันเป็นการตอบแทนแฟนคลับ เพราะว่าแฟนคลับเขามาด้วยใจแล้วก็เราอยากทำงานด้วยใจเหมือนกันก็คือการที่เราสร้างสรรค์ผลงานที่มันใหม่สร้างสรรค์ผลงานที่มันดีมากขึ้นกว่าเดิมประสิทธิภาพในตัวเราเนี่ยที่มากขึ้นกว่าเดิมเพื่อตอบแทนแฟนๆทุกๆคนครับ
มิวกำลังมองว่าการ ทำอาชีพนักแสดงไม่ควรแค่แสดงได้อย่างเดียวควรจะร้องเพลงได้ด้วย
อันนี้ผมว่าแล้วแต่ตัวบุคคลดีกว่าว่าเขาคาดหวังตัวเองมากขนาดไหนแต่ว่าของผมเนี่ยต้องการเป็นศิลปินก็คือมีความสามารถในทั้งการแสดงทั้งร้องเต้นด้วยครับผม
สำหรับเรามองไปถึงขนาดไหนนะคะมิว ชื่อเสียงหรือว่าต้องถึงขั้นไหนถึงจะแบบพอ
โห เรื่องความคาดหวังใช่ไหมครับว่าไประดับไหนผมรู้สึกว่าเอาจริงๆยังไม่ได้มองภาพชัดขนาดนั้นครับแต่ว่าแค่ตอนนี้รู้สึกว่า อยากตอบแทนแฟนคลับแหละเพราะว่าเขาให้เรามาเยอะมากจริงๆเวลาเราช่วงก่อนๆที่ เรามีงานอีเวนต์ตามห้างต่างๆ เขาก็มาแบบหาเยอะมากแล้วก็ Twitter เนี่ยปั่นเทรนด์กันเก่งมากๆแบบน่ารักมากๆนะครับเราแค่รู้สึกว่าเราอยากตอบแทนเขาด้วยผลงาน
อืมมีช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามิวเคยบอกว่าความฝันคืออยากเป็นนักร้องตอนเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับ ทำไมมันคือความฝันเนี้ยเราถึงอยากเป็นนักร้องอะครับ
ตอนเด็กๆครับ เพลงชื่ออะไรนะของ Armageddon I Don't Wanna Miss a Thing ของ Aerosmith โหตอนดูหนังแบบ มันแบบรู้สึกว่ามันกินใจเรามากเราตอนนั้นเรารู้สึกว่า เราอยากแบบอยากมีเพลงที่สามารถทำให้ เหมือนสะกดคนดูได้ทำให้เขารู้สึกแบบกินใจแบบที่เราเคยรู้สึกมาตอนนั้นแบบโหฟังแล้วเจ๋งมากเลยเราก็รู้สึกว่า อยากเป็นนักร้องบ้างแต่ว่าดันได้มาเป็นนักแสดงก่อนเราก็รู้สึกว่าการเป็นนักแสดงก็สามารถสะกดใจคนได้เหมือนกันจากการแสดงอารมณ์การเล่นซีนต่างๆก็รู้สึกว่ามันมีความเหมือนที่มีความต่างอยู่เหมือนกันครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องทำเต็มที่
อย่างตอนนั้นมองว่าฝันการเป็นนักร้องมันไกลไหมคะสำหรับเรา
ตอนนั้นเหรอครับ ก็รู้สึกว่าไกลเหมือนกันเพราะเราก็รู้สึกว่าเรายังไม่ได้มีความสามารถมากขนาดนั้นครับก็คือต้องไปฝึกฝนก่อนแล้วและตอนนี้เราก็พยายามฝึกฝน เพื่อให้ซิงเกิลต่อๆไปเนี่ยงานมันดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
เราจะต้องมีแนวใหม่ๆไหมคะแนวเพลงอะไรอย่างเงี้ยอย่าง Taylor Swift เป็นร็อกเลยอะเราจะแบบอยากไปแนวนู้นบ้างไหม
อ๋อ ตัว อัลบั้มแรกของเราที่ถูกวางคอนเซปต์ไว้นะครับก็จะเป็นเพลงค่อนข้างจะ medium แล้วก็อาจจะมีเพลงช้าบ้างแต่ว่าต้องการให้เป็นเพลงที่อยู่ในหมวดเป็น positive อยู่ ในเพลงในอัลบั้มแต่ว่าเรื่องซิงเกิลต่างๆเนี่ยซิงเกิลหน้าเนี่ยเดี๋ยวค่อยไว้ที่ค่อยๆพูดแล้วกันครับผมก็ยังไม่อยากบอกคอนเซปต์ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนขออุบไว้ก่อน
อืม
มันการทำเพลงมันเกี่ยวกับว่าเราออกอีเวนต์แล้วเราร้องเพลงคนอื่นจนไม่ได้แบบอยากมีเพลงเป็นของตัวเองในการร้องเพลงในอีเวนต์บ้างหรือเปล่าเกี่ยวไหมครับ
มันไม่ได้นึกถึงตรงนั้นครับผมอย่างที่บอกไปแค่อยากทำเพลงให้มาตอบแทนแฟนๆครับแล้วก็พอได้ลองมาทำจริงๆเรารู้สึกสนุกด้วยเวลาเราได้อยู่ในทุกขั้นตอนรู้สึกว่าแบบมันเป็นงานของเราจริงๆ
อนาคตจะได้เห็นพี่มิวเต้นบ้างไหมคะแบบว่าไหนๆก็เรียนเต้นแล้ว
<laughs> ก็น่าจะมีบ้างครับผม ตอนล่าสุดไปงานไปเต้นมาก็ยังงงๆแงๆอยู่
อืม เห็นก่อนหน้านี้คุณแม่บอกว่ามีการแบบเซอร์ไพรส์แอปเปิดให้คุณแม่ฟังในรถด้วยเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> โอ้ย มีไปคุยกับคุณแม่มาด้วย
อันนั้นตั้งใจใช่ไหมตั้งใจใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเหมือนเรายังไม่เคยเปิดให้คุณแม่ฟังเลยหลังจากที่เราอัดเพลงเสร็จแล้วเราก็เลยลองแกล้งเขาดูว่าเขาจะจำเสียงลูกได้หรือเปล่า
เออ
แล้ว <laughs> ก็เปิดเพลงเราเปิดเพลงไปเรื่อยๆจนถึงสักพักหนึ่งก็ใส่เพลงเราเข้าไปเขาก็นั่งแบบ ไม่รู้อะแต่ตอนนั้นชอปเปอร์อยู่ด้วยนะชอปเปอร์จำได้
อ้าว
ชอปเปอร์หันมาเลยหันมาหาเลยครับแต่คุณแม่ยังจำไม่ค่อยได้
เออ
แล้วอย่างในช่วงนี้เรื่องของซีรีส์ในตลาดต่างประเทศแฟนๆต่างประเทศนี่เป็นไงคะต้องดูแลกันยังไงบ้างเราอาจจะไม่ได้มี fan meeting อะไร
อ๋อคือโชคดีมากเลยครับที่ตอนนี้เหมือนผมได้เข้าไปมีส่วนในแอปพลิเคชันของ VLive ก็คือสามารถคุยกับแฟนๆทั่วโลกได้เลย ก็คือส่วนใหญ่ในการพูดคุยอาจจะเป็นภาษาอังกฤษหน่อยแล้วก็มีคนไทยบ้างเพื่อให้แบบแฟนๆสามารถแบบเข้าใจได้ง่ายครับผม
ถ้าพูดถึงเพลงนี้ในส่วนของ MV เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ในส่วนของ MV เหรอครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกเนี่ยเราตั้งใจแค่จะจัดเป็นสตูเปล่าๆขาวๆเลย แล้วก็จะเป็นแบบการแสดงเพื่อถ่ายทอดเนื้อเพลงเฉยๆ แต่ทีนี้พี่เน็ตเนี่ยเขาก็มีคอนเซปต์เรื่องตัว Hades แล้วก็เทียบฤดูกาลต่างๆเข้ามา ก็ทำให้เซตฉากเนี่ยเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นครับ ซึ่งทาง production เนี่ยตั้งใจทำฉากมาก เพราะแบบผมยังตกใจเลยว่าไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ พอไปถึงปุ๊บโอ้โหเจ๋งมากเลยพี่เน็ตก็ขอบคุณพี่เน็ตกับ production ด้วยครับผม
อืม
ฉากไหนหินสุดคะเห็นเปลี่ยนชุดเปลี่ยนฉากเปลี่ยนไฟเปลี่ยนลม
อืม
ฉากฮาเดสยากสุดฉากที่เราไปนั่งบนบัลลังก์ครับ แล้วก็มีการจุดไฟขึ้นมา เพราะว่ามันร้อนมากๆจริงๆทุกคน แล้วก็ไอตัวอ c เซสซอรี่เนี่ยมันจะมีเป็นเครื่องเงินครับ
อืม
พอถ่ายเสร็จปุ๊บอะร้อนจี๊ดเลย แล้วแบบทุกคนต้องเอาผ้าเย็นมาประคบให้ผม
อืม
แล้วตอนลงมาก็คือเหงื่อแตกแฮกๆเลย แล้วก็แบบเหมือนพอ cut scene นี้ปุ๊บออกมาข้างนอก ทุกคนอะวิ่งออกมาหมดทุกคนเลยทั้งกองเลยครับ ก็รู้สึกว่าเสมอภาคกันพอออกมาปุ๊บทุกคนหน้าดำ
เปลี่ยน
<laughs> เขม่าเต็มหน้า
เปลี่ยนหลายชุดด้วย
มี6ชุดครับผมมี6ลุคแล้วก็6เซตเลยครับผม
หลายคนจับตามองไปที่ถึงมูลค่าค่ะแต่ละชุด
โอ้
ต้นทุนค่ะ
ต้นทุน MV เหรอครับ
ก็จุดเอาของชุดก่อน
เอาชุดก่อน
โหยไม่รู้เหมือนกันต้องไปถามพี่สไตลิสต์พี่สไตลิสต์ชื่อพี่ไมค์ครับ
อืม
เขาก็เป็นคนจัดเซตให้ตั้งแต่ตอนถ่ายตัวภาพนิ่งถ่ายตัว MV แล้วก็สำหรับวันนี้ด้วยก็เป็นทีมพี่ไมค์เป็นคนจัดให้ครับ
เจ็ดหลักไหมคะ
โอ้ย โอ้ยก็หลักล้านอยู่นะ MV อะ
เออ ถือว่าคุ้มค่าการรอคอยไหมคะสำหรับการลงทุนที่ ลงทุนไป
ก็รู้สึกว่าผลงานที่ได้มาพอใจมากเลยครับ
อืม
แล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะชอบนะครับ
อย่างการทำเพลงการเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะคนมักจะจับตามองพอจับตามองปั๊บดราม่าก็จะตามมา
อืม
เราเตรียมรับมือกับตรงนี้ยังไงบ้าง
ดราม่าว่าอะไร
เสื้อผ้าอะไรเงี้ยถ้าเกิดมันมี การที่แบบศิลปินมีเสื้อผ้าแพงๆหรือว่าใส่เสื้อผ้าแพงๆอะไรเงี้ยคนมัก
อ๋อ
จะถูกจับตามองจากคน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะจัดการเรื่องนี้ยังไงเพราะว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเราแค่อยากได้ความเหมาะสมทั้งเสื้อผ้าแล้วก็เซตที่มันเข้ากัน
อืม อืม
ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นทางสไตลิสต์เป็นคนคิดมาแล้วก็รวมกับทีม production ที่เขาแบบเป็นคนพูดคุยกันว่าเราควรจะมีเสื้อผ้าเซตนี้สำหรับไอ้ตัวฉากนี้นะ
อืม
เซตนี้สำหรับตัวฉากนี้นะก็คือเป็นสิ่งที่ทางสไตลิสต์เนี่ยเขาช่วยคิดมาให้เรียบร้อยแล้วครับผม
อืมก็แสดงว่าไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่าช่วงนี้ดราม่าเข้าหาตัวเยอะเหลือเกินพี่มิว
โอ้ใช่ก็ไม่รู้ตอนนี้ยังไงแล้วเนี่ยมาทุกวันเลย <laughs> ก็เลยชินๆแล้วครับผม
อืม
ทำไมต้อง save มากขึ้นไหมครับในช่วงนี้
ก็รู้สึกว่าเหมือนพอมีคนจับตาดูเยอะขึ้นก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ถ่ายทอดออกจากผมอะต้องมีสติมากขึ้นครับแต่ว่าถ้าเป็นจากคนอื่นเราควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเราเลยคิดว่าเราควบคุมได้แค่ในส่วนของเราเนี่ยแหละส่วนคนอื่นถ้ามันจะดราม่าจากคนอื่นเข้ามาหาเราเนี่ยเราคุมเขาไม่ได้อะสุดท้ายก็อยู่ที่เราว่าจะจัดการยังไงดี
อืม อืม
อืม
เขาบอกว่าดราม่ามากับต้องดังจริงถึงจะมีดราม่า
อืม
โอ้ย
อันนี้ดังจริงแล้วค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เออมีพูดคุยกับน้องกลัฟบ้างไหมคะพอแบบมันมีดราม่าหรือมีกระแสข่าวอะไรเข้ามาหาพวกเราอะไรเงี้ยค่ะ
ก็มีพูดคุยไปแล้วแต่เรื่องครับว่าเรื่องไหนมันหนักแค่ไหนอะไรก็ให้กำลังใจกันตลอดอยู่แล้วครับผม
อืมช่วงนี้เจอกันบ้างไหมคะเห็นคราวที่แล้วพอสัมภาษณ์เสร็จก็มีคนไปจับตามองอีกว่าแบบทำไมดูห่างกันจังทำไมยืนห่างจังอะไรอย่างงี้
อ๋อ เพราะว่า วันนั้นพอผมเสร็จแล้วผมต้องไปประชุมต่อด้วยเรื่อง MV เนี่ยแหละครับแล้วก็เหมือนทางน้องก็มีงานต่อ แล้วก็ช่วงนี้ที่เจอกันก็ คือตอนนี้ทานท้ายเดอะซีรีส์เนี่ยจะถ่ายประมาณ week หนึ่ง 3-4 วันครับช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะว่าเป็นคิวของซีรีส์ก็จะได้เจอกันบ่อยมากเลยเมื่อวานก็เพิ่งไปเจอกันมา2วันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกแล้วครับ
อืมเบื่อไหมครับพี่มิวเวลาแบบว่ามีอะไรนิดนึงก็ดราม่าตลอดเลย
อ๋อ ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้เบื่อนะแต่รู้สึกว่าการที่มีดราม่าเกิดขึ้นหรือว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็แสดงว่ามีคนสนใจเรา
แสดงว่าเราดังจริง
ขอบคุณครับผม <laughs> ก็คิดว่าแสดงว่าการกระทำของเราเนี่ยสามารถส่งผลอะไรบางอย่างต่อคนที่มองหรือว่าต่อสังคม
เออ
ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ได้เข้ามาในจุดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนอยากให้ ส่งมอบทัศนคติที่ดีๆยิ่งมีคนจับตามองเนี่ยมันทำให้เหมือนทัศนคติของเราเนี่ยสามารถส่งไปได้มากขึ้นครับ
อ่ะพูดถึงกระแสตอบรับกับเพลงนี้บ้าง เป็นยังไงบ้างยังไม่ได้
ไม่รู้เลยไม่ได้ดู feedback เลย
แต่คร่าวๆก็แฟนคลับเอยดอกไม้แน่นไปหมดเมื่อกี้
โอ้
ติดเออเห็นไหมเห็นดอกไม้ไหมคะดอกไม้ข้างนอก
คนชมก็เยอะ 500,000
เห็นดอกไม้แล้วครับดอกไม้คือแบบเยอะมากเลยครับสวยมากด้วยครับผมก็ ดีใจรู้สึกแบบรู้สึกชื่นใจมากเพราะว่าเมื่อกี้ไปแต่งพอแต่งหน้าเสร็จออกมาเจอโอ้โหดอกไม้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีของฝากเต็มเลยก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ
เรียกว่าหายเหนื่อยเนาะพอเห็นแบบนี้แล้ว
ใช่รู้สึกชื่นใจ
อืมรวมถึงช่อดอกไม้เมื่อกี้ด้วยที่กัฟหอบมาให้ค่ะพูดถึงน้องนิดนึงค่ะพี่มิวค่ะ
<laughs> ก็น่ารักดีครับผมถึงจะมาช้าไปนิดนึง <laughs> ความจริงก็อยากให้ดูในงานพร้อมกันนี่แหละแต่ว่าเมื่อกี้น้องบอกแล้วว่าเหมือนตอนระหว่างทางมาน้องดูในไลฟ์แล้ว
อืม
แล้วก่อนน้องไปน้องก็บอกเออเพลงเพราะดีอะไร นี่ก็บอกว่าเอ้ยไปฝึกร้องมาด้วยนะ
อุ้ยเออ
ฝากค่ะฝาก
ฝากหน่อยค่ะสำหรับเพลงค่ะที่จะต้องฟังกันต่อไปนี้
ครับผมก็ขอฝากเพลง Season of You นะครับผมเพลงทุกฤดูเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ผมตั้งใจจะแต่งขึ้นเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยมอบให้กับคนที่ทุกคนรักครับผมก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยสามารถติดตามได้ทาง YouTube ของ มิว ศุภศิษฏ์ สตูดิโอ ครับ
ฝากถึงแฟนคลับหน่อยค่ะที่มารอข้างหน้าแล้วก็ดูอยู่ทางหน้าจอค่ะพี่มิว
ก็ขอฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะครับดีใจมากๆเลยที่ทุกคนเนี่ยคอยให้กำลังใจผมมาตลอดครับผลงานชิ้นนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปคือถูกทำขึ้นเพื่อตอบแทนทุกๆคนด้วยครับแล้วก็ เดี๋ยวหลังจากสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาทุกคนข้างนอกนะครับ
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยครับผม
insert ก่อนนะคะ insert ไล่ไปเลยลูกไล่ไปเลย
ได้เลยครับผม ขอบคุณครับผม